สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พาน้องชมพู่นะครับน้องชมพู่มาฝึกขับรถนะครับกับผู้หญิงตัวเล็กๆสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดคันนี้กับรถ Fortuner คันใหญ่ๆรถของพ่อใช่ไหม คันเบิ่มๆเลยนะครับ Fortuner คันใหญ่ๆกับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับสาวสวยน่ารักวันนี้มาฝึก คือเอ่อยัง ยังเลี้ยวไม่คล่อง ยัง หมุนพวงมาลัยไม่คล่องนะครับแต่แต่ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วเพราะเมื่อเช้านี้เราซ้อมกันพาซ้อมพาฝึกบอกเทคนิคแล้ววิธีการแล้วนั่งทำนั่งหมุนจนนักเรียนเริ่มคล่องแล้วเราก็วิ่งวนฝึกซ้อมจนเริ่มคล่องแล้วพอคล่องปุ๊บ ก็ขออนุญาตนักเรียนทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นว่าใครหมุนพวงมาลัยไม่เป็นไม่กล้าเติมคันเร่งเลี้ยวยังไงยูเทิร์นยังไงไม่กล้าทำเลยคุณครูมาดูคลิปนี้ครับนี่น้องตัวเล็กๆยังทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นกันทีนี้มาดูครับว่าน้องทำได้ยังไงมาดูครับไปไปดูครับ สวัสดีครับผม ว่าครับโค้งมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นทางตรง มาครับผมอ่าฮะ คืนนี้เรามาดูผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็กๆสเปคของใคร นะกับน้องตัวเล็กๆนะครับ ขับรถ Fortuner คันใหญ่ๆเลย นะครับเป็นมรดกจากคุณพ่อมาให้นะครับเอาไว้ขับไปที่มหาลัยอืม คันนี้เราจะวนซ้ายก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นทางเลี้ยวซ้ายเหมือนสถานการณ์เดียวกับเราเลี้ยวเข้าซอยขับรถมาเนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับวิ่งตรงๆมาดูกระจกมองข้างมอเตอร์ไซค์แทรกไหมแล้วชะลอช้าๆนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยมานะครับ เวลาหมุนนะครับเพื่อนๆครับอย่าสักแต่หมุนครับดูหน้ารถนะครับให้หน้ารถมันโค้งตามทางมานะครับเราจะไม่นับรอบจะเราจะไม่หมุนว่าเอ๊ะครูตอนครูเขาหมุนเขาหมุนกี่รอบนะเขาหมุนถึงไหนนะเราจะไม่สนครับเพราะตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นเราจะดูที่หน้ารถมันไปตามทางไหมนะครับถ้าไปตามทางค้างพวงมาลัยไว้ได้เลย เออ จังหวะนี้เห็นไหมครับเป็นทางโค้งพวงมาลัยโค้งเหมือนกันนะครับความเร็วรักษาความเร็วไว้ มือใหม่ ความเร็วเนี่ยเอาเท่าที่เราคิดว่าเราถนัด นะครับ เอาที่เราถนัดจะความเร็วเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีความเร็วจะยี่สิบห้า สามสิบ สี่ สามสิบห้า สี่สิบก็แล้วแต่แต่ตอนนี้นักเรียนคล่องแล้วก็จะวิ่งประมาณสักสามสิบเกือบสี่สิบแล้วนะครับด้านหน้ามีรถกระบะจอดขวางอยู่นะครับ อ่าชะลอเบาๆนะเบรกช้าๆนะครับ ช้าๆให้เราอยู่ตรงกลางวิ่งตรงๆมานิ่งๆอ่าฮะ อ่าดู ฟืบเนี่ยมีช่องว่าง วิ่งตรงมาครับนิ่งๆทีนี้เหมือนเราเลี้ยวออกจากซอยอ่าขับรถออกมาจากคอนโด ออกมาจากบ้านนะครับนี่ถนนหลักด้านหน้าเป็นถนนหลักวิ่งตรงๆมาเปิดไฟเลี้ยวดูมีรถมาไหมถ้าไม่มีปึ๊บหมุนมานะครับให้อยู่เลนซ้ายนะครับ รถเฉมาแล้วคืนครับ ฟืบอ่า ให้เราอยู่เลนซ้ายนะครับเราจะไม่ออกไปเลนขวานะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเลี้ยวออกมาจากซอยเนี่ย พอเราเข้ามาปุ๊บเราเล่นเลนขวาเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะวิ่งมาชนตูดเรารถวิ่งมาเลยจะวิ่งมาชนตูดเราเราวิ่งมาเลนนี้ก่อนนะครับพอรถตั้งตรงมีความเร็วเราค่อยออกขวานะครับ ทีนี้ด้านหน้าฝั่งซ้ายโค้งด้านหน้าครับ โค้งแบบนี้ไม่ใช่โค้งหักศอกครับ สังเกต พวงมาลัยนักเรียนนะครับนี่นักเรียนไม่ได้มองพวงมาลัยนะครับนักเรียนมองถนนนะครับ ดูหน้ารถ นะครับดูหน้ารถรถไปตามถนน แล้วมือคุมพวงมาลัย จะไม่จ้องที่พวงมาลัยนะครับ นักเรียนหลายคนที่มาเรียนครูท่านอื่นบอกให้จ้องพวงมาลัยดุมหมุนกี่รอบนับกี่รอบไม่นะครับดูถนนนะครับ ตามองที่ถนนมือคุมพวงมาลัยโดยที่ จริงๆเรามองมาเนี่ยฟึบ เราเห็นเบลอๆอยู่แล้วว่าเป็นพวงมาลัยนะครับเราแต่เราจะมองถนนเป็นหลักนะครับอ่ะวนอีกรอบหนึ่งนะจ้าคนสวยมาเลยจ้ะ วนอีกรอบหนึ่ง วิ่งตรงมานะครับ ไหลมานิ่งๆ ดูซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มีไหลมาเลยรอนะครับเท้ารอที่เบรก อืม แล้วก็โค้งมาครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ สังเกตนักเรียนไม่ได้มองที่พวงมาลัยนะครับนักเรียนมองที่ถนน นะครับอ่า ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วเติมคันเร่งครับ อืมเหลือบดูขวาได้ปุ๊บคันเร่งมาเลยครับ อืม แล้วดึงรถให้อยู่ในเลนครับ อ่าฮะ อ่า นักเรียนบอกดูเม้มมากเลยค่ะครู <laughs> เก่งสุดๆเลยค่ะไม่เคยออกกล้องเลยครับวันนี้ต้องมาออกกล้องโดนครูบังคับออกกล้อง ครูบังคับไหม ไม่ได้บังคับใช่ไหม อืม นักเรียนสวยๆก็ต้องเอาออกกล้องนะครับ อ่าโค้งมาเลย เนี่ยจับได้เลยครับจับอาการได้เลยว่านักเรียนมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่หัวทิ่มหัวตำเมื่อเช้านะครับ นี่ซ้อมแค่แบบนี้นักเรียนก็ไม่กล้าไปนะครับ ตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วนะครับรถไหลมาได้ได้นิ่งๆสบายๆ ถ้าเป็นเมื่อเช้านี้เบรกหัวทิ่มหัวตำไม่ไปแล้วครูหนูไม่ไปหนูไม่ไป นี่ตอนนี้สบายแล้ว มา นิ่งๆนะครับเราจะออกจากซอยเหมือนเดิมครับวิ่งตรงๆมาก่อนไหลมานิ่งๆเท้ามารอที่เบรก นะครับดูฝั่งขวามีรถมาไหมมองทะลุไปให้หมดถ้าไม่มี เลี้ยวมาครับ โค้งมาระวังมอเตอร์ไซค์ระวังมอเตอร์ไซค์ระวังมอเตอร์ไซค์อ่าคือมาปุ๊บ เห็นไหม ก่อนจะเลี้ยวต้องดูฝั่งซ้ายก่อนนะ อืมมอเตอร์ไซค์เข้าแทรกได้ตลอดเวลา ตกใจเลยค่ะครูหนูตาเอ่อหัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ นะครับนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าเวลาจะเลี้ยวมองจะเลี้ยวซ้ายมองซ้ายก่อนเออมอไซค์มันแซงมาได้ตลอดเวลา อ่าฮะ อ่าทีนี้นะครับผม วิ่งตรงมาก่อนจ้า อ่ะคันเร่งมาดูขวาออกขวาได้ไหมออกได้คันเร่งมาจ้า ทีนี้เราจะยูเทิร์นกันนะครับผม ยูเทิร์นส่วนใหญ่ยูเทิร์นก็จะอยู่ฝั่งขวามือ ครูครับยูเทิร์นฝั่งซ้ายมือมีไหมมีครับ สมมติว่าเราวิ่งลงสะพานมาฟืบยูเทิร์นเข้าซ้ายปึ๊บเพื่อเลี้ยวเข้าซอยในบ้านอย่างนี้ก็มีแต่ส่วนใหญ่ยูเทิร์นจะอยู่ทางฝั่งขวานะครับผม วิ่งตรงมานิ่งๆถ้าเป็นรถใหญ่กระบะ Fortuner เราจะไม่ชิดขวานะครับจะออกซ้ายนิดๆอ่าแต่จะขนานไปกับฟุตบาทเปิดไฟเลี้ยวขวาเบรกเบาๆช้าๆรอให้รถคันแดงไปก่อนนะจ๊ะไหลมาช้าๆรอให้กระจกมองข้างไหลมาจ้าไหลมากระจกมองข้างเลยหรือยังเลยแล้วหมุนให้หมดคันแดงไม่มาหมุนมาให้หมดเลยจ้าโค้งมาเลยจ้า นะครับ ปึ๊บ และทยอยคืนพอทยอยคืนคันเร่งตามมาเลยจ้า เยี่ยมครับคันเร่งมาก่อนนะจ๊ะ คันเร่งมาหรือยังคันเร่งมาวันไหน <laughs> อ่ารอ ได้หรือยังได้ระเบียงมาเลยจ้าคันเร่งมาด้วยนะจ๊ะคันเร่งมาด้วยนะจ๊ะอ่าฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกัน ยูเทิร์นแค่สองสองรอบสามรอบนะครับ ไว้เป็นแนวทาง <coughs> วิ่งตรงมาเลยครับผม ครูตั้มครับครูตั้มสอนรถเก๋งกระจกมองข้างเลยแล้วถ้ากระบะ Fortuner อย่างเงี้ยกระจกมองข้างเลยเหมือนกันได้ไหมได้ครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วขับกระบะขับ Fortuner นะครับเหมือนกันเลยครับวิ่งมานิ่งๆปกติกระจกมองข้างเลยฟุตบาทครับ วิ่งตรงๆมานิ่งๆนะครับ ช้าๆเลยหรือยังจ๊ะ เลยแล้วหมุนให้หมดครับ หมุนมาให้หมดครับ ไหลมานิ่งๆครับ ไหลมาเลยครับ แล้ว คันเร่งตามมาครับ นี่ครับผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักตัวเล็กๆกระปุกกระปิกนะครับขับ Fortuner คันเบิ่มเบิ่มเลยของคุณพ่อนะครับ ทางบ้านก็บอกครูสอนให้ได้หน่อยสอนให้ขับให้ได้นะ ความหวังของหมู่บ้านแล้วเนี่ย <laughs> บอก แต่ก็นักเรียนก็ลืมปิดไฟเลี้ยวอยู่ดี <laughs> เอาไว้อ่ายูเทิร์นด้านหน้านะครับผมมา เบรกชะลอเบาๆหลังรถใหญ่เราจะไปหลังรถใหญ่นะอ่าไหลมาครับไหลมา ไหลมารอให้กระจกมองข้างเลยนะครับ ไหลมานิ่งๆครับ อย่าเพิ่งไปนะรอก่อนนะ เราช้านะ กระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้ว รอนะครับหลังคันสีขาวนะอ่ะปล่อยเบรกมาครับ ปล่อยเบรกมาเลยปล่อยเบรกมาเลยแล้วหมุนมาให้หมด กระจกมองข้างเลยแล้วใช่ไหมอ่าโค้งมาเลยจ้า โค้งมานะครับ รถเชมาใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนครับคันเร่งมา ปึ๊บอ่าเยี่ยมอย่าเพิ่งออกขวานะตรงมาก่อนอ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาออกได้ไหมถ้าออกได้คันเร่งตามมาเลย ออกได้คันเร่งตามมาเลยนายนะครับนี่คือชีวิตจริงต้องทำแบบนี้ครับ อ่าวิ่งตรงมาจ้ะยูเทิร์นกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อนๆสังเกตนะครับน้องหมุนพวงมาลัยแบบไหนวิธีอะไร ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมหน้าน้องนี่หันไปทางไหนนะครับ ดึงออกซ้ายนิดๆจ้ะเราจะไม่ชิดขวาเพราะรอบรถใหญ่ วิ่งตรงมานิ่งๆนะครับแล้วรอดูครับเบรกช้าๆช้าๆนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับเลย พอเลยมาปุ๊บหมุนมาให้หมดเลยนะจ๊ะ ไหลมานิ่งๆช้าๆเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วทยอยคืนคันเร่งมาจ้ะ อ่าเยี่ยมครับผม อืมถ้าเป็นกระบะรถใหญ่นะครับถ้าโค้งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเลนสองนะครับเอ้ยเลนหนึ่งถ้ามีสองเลนก็เลนหนึ่งถ้าเป็นสามเลนก็เลนสองนะครับ วนอีกรอบหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดูนะ วนอีกรอบหนึ่งพอวนรอบหนึ่งแล้วก็เรา เราจะมาจอดสัมภาษณ์กันนะครับ วิ่งตรงมานิ่งๆนะครับยูเทิร์นด้านหน้า ไหลมาตรงๆนิ่งๆเลยจ้ามองฝั่งนู้นมีรถมาไหมถ้าไม่มีหลังมอเตอร์ไซค์เราจะไปเบรกชะลอ นะครับไหลมา กระจกมองข้างเลยปึ๊บหมุนมาให้หมด นะครับ อ่าฮะ คันเร่งมา สวยเยี่ยมครับ อ่าน้องชมพู่ไปยูเทิร์นด้านหน้าแล้วก็ที่ฝั่งซ้ายนะจ๊ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนะครับวิ่งตรงมาเลยจ้านะครับผม นี่ครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ขับฟอร์จูเนอร์คันใหญ่ๆ ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย นะครับใหญ่คือลือคือลือเลยนะครับ <laughs> เอาละ ตรงมานิ่งๆครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งมาด้วยความเร็วเท่าไหร่เมื่อจะยูเทิร์นนะครับคุณต้องเบรกชะลอให้ช้าๆนะครับ อ่า ช้าๆปึ๊บอ่า แล้วรอครับกระจกมองข้างเลยปึ๊บหมุนมาให้หมด ปึ๊บ คันเร่งมาแล้วไปจอดซ้ายด้านหน้าครับ อ่า โอเค เบรกชะลอครับผมอ่าเบรกเบาๆเบรกเบรกเลยจัด นะครับแล้วทีนี้เราจะจอดเทียบฟุตบาทนะครับผมอ่าฮะฟุตบาทอยู่ฝั่งไหนจ๊ะ ฝั่งซ้ายนะครับหมุนซ้ายเลยจ้าใส่เกียร์ถอยหลังก่อน หมุนซ้ายหมดจ้า นะครับเราจะถอยไปให้ท้ายรถบังฟุตบาทนะครับอ่ะถอยมาจ้า ให้ท้ายรถบังฟุตบาท บังหรือยัง ไปมาอีกบังหรือยังถ้าบังแล้วหยุด อ่าคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ หนึ่งรอบสองรอบถอยมาให้ที่จับประตูประตูข้างผมนี่นะประตูบานแรกนี่ถึงฟุตบาทถอยมาเลยจ้า ถอยมาถึงหรือยังจ้า ถึงหรือยังจ้า ถ้าถึงแล้วหยุดนะจ้าอ่าทีนี้เปิดด้วยซ้ายก็ต้องปิดด้วยขวาจ้าหมุนขวาให้หมดเลยจ้า ทีนี้ปล่อยเบรกไหลมาจ้าให้ตัวถังขนานกับฟุตบาทช้าๆต้องรีบขนานหรือยังขนานหรือยังขนานแล้วหยุดปึ๊บแล้วคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ เรียบร้อยครับผมใส่เกียร์พีหนึ่งเบรกมือจ้า เยี่ยมโอเคมาสัมภาษณ์คนสวยหน่อย เรียนกับคุณตั้มเป็นไงมั่ง
โอเคค่ะ
โอเคใช่ไหม สอนดีไหม สอนดีมากครูตั้มดุไหม
ไม่
ครูตั้มติงต้องมากกว่าครับครู <laughs> นะครับผมก็พานักเรียนมาเรียนมาฝึกมาซ้อมแต่เช้า นักเรียนเป็นประมาณหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเริ่มจากศูนย์นะนักเรียนเขาเป็นอยู่ใครสอนให้ที่บ้าน
อย่าง
พี่พี่ชายสอนให้แล้ว สอนแถวไหน
ที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้านเลยเคยออกถนนใหญ่ไหม
พี่ไม่กล้าให้ออก
ไม่กล้าให้ออกเคยเลี้ยวยูเทิร์นเคยเติมคันเร่งแบบนี้ไหม
พี่บอกว่าขับช้าๆก่อน
ขับช้าๆก่อนแต่ตอนนี้ทำได้แล้วรู้สึกดีใจไหม
ก็
ได้นะ
อืม
เออ ถามนิดนึง รบกวนให้คะแนนคุณตั้มก่อน คะแนนห้าดาวนี่ให้ให้คุณตั้มกี่ดาวในการสอน
ให้ ห้าค่ะ
ให้ห้าดาว ทำไมถึงให้ห้าดาว
เพราะว่าเคยเรียนกับครูคนอื่นแล้วเหมือนเขาแบบเขาสอนลวกๆไม่ได้มีหลักการ
สอนลวกๆไม่มีหลักการครูตั้มมีหลักการใช่ไหม
ใช่ค่ะมี
แล้วทำได้ไหม
ทำได้
อืมนะครับนักเรียนทำได้แล้วเก่งแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการสอนของผมนะครับมันไม่ใช่ว่าแค่สอนสั่งนักเรียนมันมีจิตวิทยาในการพูดคุยให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายตรงไหนนักเรียนไม่รู้เราก็ย้ำ นะครับไม่ใช่ไปแต่ยัดความรู้อย่างเดียวไม่ได้ครับจิตวิทยามันต้องมีนะครับ นักเรียนก็จะมีความสุขทำได้ใจฟูทำได้ใจฟูยิ่งได้ยิ่งทำได้ยิ่งเก่งยิ่งได้นะครับ อันเนี้ยเรียบร้อยแล้วเลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยวเข้าซอย ยูเทิร์นหมุนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยได้หมดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับให้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่เป็นกำลังใจให้มือใหม่นี้ตัวเล็กๆแต่ขับ Fortuner คันใหญ่ๆแบบนี้ยังขับได้เลยเพื่อนเพื่อนสามารถขับได้แน่นอนครับถ้าตั้งใจฝึกนะครับหาครูเก่งๆหาครูดีๆมาฝึกมันก็ได้ครับอ่าอย่างน้องคนนี้ตั้งใจมาเต็มที่ได้แน่นอนครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไปได้กันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย